เรามาเริ่มต้นข่าวแรกของวันนี้ด้วยเรื่องราวเกี่ยวกับหนึ่งในนักเตะเป้าหมายการเสริมทัพสำหรับตำแหน่งศูนย์หน้าตัวกลางกันก่อนเลย มันนี่เป็นจุดที่ทีมของเราต้องการกำลังเสริมเข้ามาเป็นอันดับต้นๆเลยก็ว่าได้และนับตั้งแต่เมื่อวานนี้ลากยาวมาจนกระทั่งถึงวันนี้คนที่เรียกได้ว่ามีกระแสข่าวหนาหูมากที่สุดก็คงจะหนีไม่พ้นตัวของทางฮูโกอิเกติเก้ดาวยิงตัวเก่งจากทางสโมสรไอทรัคแฟรงก์เฟิร์ต หลังจากแรกเริ่มเดิมทีนั้นลิเวอร์พูลมีการยื่นข้อเสนอเข้าไปที่ตัวเลข แปดสิบ ล้านยูโรแต่ก็ถูกทางต้นสังกัดของทางนักเตะตอบปฏิเสธกลับมา แม้กระนั้นเมื่อเช้านี้รายงานข่าวจากสื่อทุกแหล่งก็รายงานออกมาตรงกันหมดแล้วว่ายอดทีมจากเมอร์ซี่ไซด์ของเราสามารถที่จะบรรลุข้อตกลงในแง่ค่าตัวกับทางต้นสังกัดของเขาได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วซึ่งล่าสุดแม้แต่ตัวของทางฟาบริซิโอโรมาโนนักข่าวระดับ tier หนึ่งที่มีความน่าเชื่อถือสูงที่สุดโดยเฉพาะอย่างยิ่งข่าวข่าวเรื่องการซื้อขายนักเตะก็ได้ใช้วลีเด็ดประจำตัวของเขายืนยันดีลนี้ออกมาแล้วว่า Here we go ซึ่งสนนราคาในการย้ายทีมของเขาในครั้งนี้จะอยู่ที่ตัวเลขมากกว่า เก้าสิบ ล้านยูโรหรืออาจจะมีโอกาสขึ้นไปแตะที่ระดับ เก้าสิบห้า ล้านยูโรได้ ข่าวด่วนฮูโกอิเกติเก้ไปอยู่กับทางลิเวอร์พูล Here we go โรมาโน่โพสต์ยืนยันผ่านหน้า X ส่วนตัวของเขาเอง ดีลตกลงกันได้แล้วด้วยค่าตัวเกินกว่า เก้าสิบ ล้านยูโรสำหรับศูนย์หน้าจากประเทศฝรั่งเศสที่เขาจะได้ย้ายจากทางไอทรัคแฟรงก์เฟิร์ตมา มันมีความเป็นไปได้ที่มูลค่าของเขาจะขึ้นไปแตะหลัก เก้าสิบห้า ล้านยูโร ดีลสัญญายาว หก ปีสำหรับทางอิเกติเก้ซึ่งจะผูกมัดเขาไปจนกระทั่งถึงเดือนมิถุนายนในปี สองพันสามสิบเอ็ด และตัวของเขาเองก็ต้องการที่จะย้ายไปอยู่กับทางลิเวอร์พูลเพียงแค่ทีมเดียวเท่านั้น นี่จะกลายมาเป็นศูนย์หน้าคนใหม่สำหรับทางสล็อตก่อนที่ตัวของทางโรมาโน่จะมีการปิดท้ายโพสต์ดังกล่าวข้างต้นด้วยอีโมจิเป็นรูปธงชาติของประเทศฝรั่งเศสซึ่งก็เป็นทีมชาติของตัวอิเกติเก้นั่นเอง นอกจากแคปชั่นดังกล่าวข้างต้นแล้วทางโรมาโน่จะมีการตัดต่อภาพของทางอีเกติเก้ในสีเสื้อของทางลิเวอร์พูลเราพร้อมด้วยตาสโมสรอยู่ด้านหลังเขาพร้อมข้อความประกอบเอาไว้อย่างชัดเจนซ้ำอีกรอบหนึ่งว่า Here we go และปิดท้ายด้วยเครื่องหมายตกใจปิดโพสต์ดังกล่าวข้างต้น ไหนๆก็พูดถึงเรื่องราวการได้ตัวนักเตะใหม่เข้ามาเสริมความแข็งแกร่งให้กับแนวรุกของเราที่เรียกได้ว่าทำให้บรรดาเดอะค็อปทั้งหลายนั้นดีด้ากันได้อย่างเต็มที่กันไปแล้วข่าวต่อไปของวันนี้ก็ยังคงเกาะติดเกี่ยวกับเรื่องนี้อีกเช่นเดียวกันเราจะมาดูความคิดเห็นของทางเจมี่คาราเกอร์อดีตปะการังระดับตำนานของเรากันบ้าง เพราะอันที่จริงแล้วหากเราย้อนกลับไปเมื่อเดือนเมษายนที่ผ่านมา ตัวของคาราเกอร์ก็เคยทำนายทายทักล่วงหน้าเอาไว้แล้วว่าอีเกติเก้นี่แหละที่เป็นนักเตะที่เหมาะสมอย่างยิ่งที่จะได้ย้ายมาอยู่กับทางลิเวอร์พูลของเรา แล้วเพียงอีกแค่สามเดือนให้หลังเท่านั้น สิ่งที่เขาได้ทำนายเอาไว้ดังกล่าวข้างต้น มันกลับกลายมาเป็นความจริงเกิดขึ้นมาแล้วเรียบร้อย มันมีเด็กหนุ่มคนหนึ่งจากทางไอน์ทรัคแฟรงก์เฟิร์ตที่เขาเพิ่งจะยิงประตูใส่ทางท็อตแนมฮอสเปอร์มาในสัปดาห์นี้นะ แต่ผมเองจะไม่พยายามในการเรียกชื่อของเขาออกมาหรอกนะ คาราเกอร์กล่าวพลางหัวเราะหลังจากที่เขาออกเสียงชื่อของตัวอีเกติเก้ไม่ถูก ระหว่างที่เขาไปจัดรายการ It's Called Football Podcast อีเกติเก้เขาค่อนข้างที่จะเข้าตาผมเลยนะ เพราะนี่คือนักเตะในแบบฉบับที่ทางลิเวอร์พูลต้องไปเซ็นสัญญาคว้าตัวเขามาร่วมทีม ผมคิดว่าเขาน่าจะมีอายุ ยี่สิบสอง ปีใช่ไหม เขาอยู่กับสโมสรที่บางทีพวกคุณจะคิดว่านี่แหละเป็นสโมสรที่ต้องขายนักเตะออกมาอยู่เรื่อยๆ แล้วเขาเองก็ทำผลงานได้อย่างสุดยอดมากที่นั่น เขาย้ายมาจากทางปารีสแซงต์แชร์แมงนะ เขาเป็นเด็กที่ยังมีอายุน้อยมากๆ แต่เขากลับเฉิดฉายขึ้นมาในลีกฟุตบอลของประเทศฝรั่งเศส ก่อนที่เขาจะย้ายมาอยู่ที่เยอรมัน ในช่วงต้นเส้นทางอาชีพของเขามันอาจจะดูไม่ work นะ แต่คุณก็ต้องยอมรับว่ามันก็เป็นเพราะว่าเขายังอายุน้อยอยู่ แต่จากนั้นคุณก็ได้เห็นแล้วว่าสถิติตัวเลขของเขามันพัฒนาขึ้นมาอย่างชัดเจนในการแข่งขันฤดูกาลนี้ นั่นแหละคือเหตุผลว่าทำไมผมถึงบอกได้อย่างเต็มปากเลยว่านี่เป็นนักเตะในแบบฉบับของทางลิเวอร์พูล ผมมองว่าบางทีนี่เป็นตัวเลือกที่น่าสนใจมากกว่าในรายของทางอเล็กซานเดอร์อิซักด้วยซ้ำไปนะ แล้วหากผมเป็นคนที่มีอำนาจในการตัดสินใจณช่วงเวลานี้ แล้วต้องเลือกระหว่างพวกเขาทั้งสองคน ผมก็ขอจิ้มมาที่ตัวของทางอีเกติเก ไปกันต่อเลยกับข่าวต่อไปของวันนี้ผมอยากจะขอพาเพื่อนๆกลับมาดูเรื่องราวเกี่ยวกับหนึ่งนักเตะที่ได้ย้ายมาอยู่กับทีมของเราไปแล้วและสร้างความฮือฮาไปแล้วก่อนหน้าตัวของทางอูโกอิเกติเก้ด้วยซ้ำไป นั่นก็คือในรายของทางฟลอเรียนเวียตซุปเปอร์สตาร์ดังที่ทีมของเราไปคว้าตัวเขามาจากทางห้างขายยาไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นด้วยสนนราคาในเบื้องต้น หนึ่งร้อย ล้านปอนด์บวกกับเงื่อนไขโบนัสเพิ่มเติมต่างหากอีก สิบหก ล้านปอนด์ทำให้ดีลนี้มีมูลค่าสุทธิรวมอยู่ที่ตัวเลข หนึ่งร้อยสิบหก ล้านปอนด์แถมยังทำให้ตัวของทางเวียตเองนั้นได้กลายมาเป็นนักเตะที่ทำสถิติค่าตัวแพงที่สุดในหน้าประวัติศาสตร์ของทีมเราแล้วก็แพงที่สุดในหน้าประวัติศาสตร์ของวงการฟุตบอลอังกฤษอีกด้วย ล่าสุดก็มีหนึ่งในคนที่ออกมาการันตีคุณภาพของเขาเลยก็คือในรายของทางนิคลาสฟูคุงดาวยิงรุ่นพี่ในทัพอินซีเหล็กทีมชาติเยอรมันที่ซึ่งเขาก็พูดถึงรุ่นน้องอย่างทางเวียดเลยว่านี่แหละคือนักเตะที่เหมาะสมอย่างยิ่งที่เขาจะมายกระดับการเล่นของเกมพรีเมียร์ลีกขึ้นไปอีกขั้นหนึ่ง สำหรับทางฟลอเรียนเวียตนั้นเขาเป็นนักเตะที่มีความพิเศษมากๆภายในตัวของเขาเองเลยนะ ฟูครุงกล่าวระหว่างที่เขาไปให้สัมภาษณ์พิเศษกับทางเดลี่มิลเลอร์สื่อชื่อดังของประเทศอังกฤษก่อนหน้าเกมการแข่งขันที่ทางเวสต์แฮมจะลงเล่นในช่วงปรีซีซั่นเจอกับทางกราสชอปเปอร์สโมสรจากประเทศสวิตเซอร์แลนด์ เขาเป็นนักเตะที่เปี่ยมไปด้วยพรสวรรค์ชั้นเลิศและผมก็การันตีได้เลยว่านี่เป็นหนึ่งในนักเตะที่เก่งที่สุดในประเทศเยอรมันณเวลานี้ ผมรักเขาเป็นอย่างมากเลยนะนอกจากเขาจะเป็นนักเตะที่ดีแล้วเขายังเป็นคนที่ดีด้วยแล้วเมื่ออยู่ในสนามคุณจะเห็นได้เลยว่ามันหาจากคนที่มาเปรียบเทียบกับเขาได้ค่อนข้างยากมาก อันที่จริงแล้วผมมีโอกาสได้พูดคุยเป็นการส่วนตัวกับตัวของทางฟอเรียนไปด้วยผมได้บอกกับเขาไปแล้วว่าผมมีความสุขอย่างยิ่งที่เห็นเขาได้ย้ายมาอยู่ทางพรีเมียร์ลีกแล้วในตอนนี้และผมก็เชื่อว่ามันจะเป็นโอกาสทองที่ทำให้เขาสามารถจะแสดงให้ทั้งโลกได้เห็นว่าเขาเก่งขนาดไหนเขาเป็นคนที่มีของอยู่ภายในตัวของเขาเองอยู่แล้ว เราเมื่อเขาได้ย้ายมาอยู่ลีกสูงสุดของประเทศอังกฤษที่เราก็มีการยกย่องกันอยู่แล้วว่าเป็นหนึ่งในลีกที่ดีที่สุดของโลกสายตาทุกสายตาจะจับจ้องมาที่ตัวเขาแล้วหากเขาสามารถพิสูจน์ให้เห็นถึงความสามารถของตัวเองได้มันก็จะเป็นการยกระดับตัวของเขาให้พัฒนาก้าวขึ้นไปอีกขั้นหนึ่งได้โดยเช่นเดียวกัน เรามาลุยกันต่อเลยกับข่าวต่อไปของวันนี้ผมอยากจะขอพาเพื่อนๆกลับมาดูหนึ่งในทีมงานผู้บริหารของเราที่เรียกได้ว่าต้องได้รับเครดิตไปแบบเต็มๆกันบ้าง นั่นก็คือทางริชาร์ดฮิวจ์ผู้อำนวยการกีฬาคนปัจจุบันของเรานั่นเองหลังจากเขาเพิ่งถูกดึงตัวจากทางบอร์นมัธมานั่งแท่นในตำแหน่งนี้ย้อนกลับไปเมื่อปีที่แล้ว ในตอนแรกตัวของทางฮิวจ์ก็ตกเป็นเป้าหมายถูกแฟนบอลของทีมเราเองวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักเพราะตลอดรอบสองตลาดที่ผ่านมานั้นเขาแทบจะไม่ได้มีการซื้อนักเตะคนไหนเข้ามาร่วมทีมเลยจะเว้นก็เพียงแค่ในรายของทางเฟเดริโกเคียซ่าที่เราไปคว้าตัวเขามาจากทางมาดไลยูเวนตุสด้วยสนนราคาเพียงแค่สิบล้านปอนด์บวกกับเงื่อนไขโบนัสเพิ่มเติมอีกสองล้านปอนด์และรวมถึงทางจอร์จี้มามาดาชวิลี่ผู้รักษาประตูทีมชาติจอร์เจียที่เราก็มีการเซ็นสัญญามาจากทางไอ้ค้างคาวบาเลนเซียแต่มีการปล่อยยืมตัวเขากลับไปสู่ถิ่นเมสตายาสเตเดียมทำให้กว่าที่เราจะได้เห็นฝีไม้ลายมือของเขาก็ต้องรอมาในช่วงซัมเมอร์นี้ แต่หลังจากเวลาล่วงเลยไปหนึ่งปีมันก็ดูเหมือนว่าฮิวจ์จะมีการปลดล็อกความสามารถของเขาให้เราได้เห็นเป็นที่ประจักษ์หลังจากเขาเดินหน้าปิดดีลแล้วปิดดีลเล่าโดยเฉพาะบรรดาซุปเปอร์สตาร์ดังไม่ว่าจะเป็นในรายของทางเชเรมี่ฟริมปงฟลอเรียนเวียตมิลอสเคอร์เคสและล่าสุดกับในรายของทางฮูโกอิเกติเกอีกด้วย นั่นทำให้หนึ่งในคนที่ออกมายกย่องผลงานการทำธุรกิจของทางฮิวจ์ดังกล่าว ก็คือทางชาลีอดัมอดีตมิดฟิลด์ของทีมเรานั่นเอง ลิเวอร์พูลกำลังทำธุรกิจได้อย่างสุดยอดมากๆเลยนะ อดัมส์กล่าวระหว่างที่เขาไปให้สัมภาษณ์กับทาง Talk Sport สื่อชื่อดังแดนผู้ดี ริชาร์ดฮิวจ์และทางไมเคิลเอ็ดเวิร์ดเป็นนักเจรจาต่อรองที่เก่งกาจมากๆ ครั้งพวกพวกเขาหมายตาใครแล้ว พวกเขาก็จะคว้าตัวนักเตะเหล่านั้นมาร่วมทีมได้ ผมบอกได้เลยว่าพวกเขาไม่เคยปล่อยให้ใครหลุดมือไปเลยนะ เมื่อใดก็ตามที่พวกเขาอยากได้ใคร พวกเขาจะเดินหน้าลุยใส่เกียร์ห้า พยายามที่จะประสบความสำเร็จ และท้ายที่สุดพวกเขาเหล่านั้นก็จะย้ายมาอยู่กับทางลิเวอร์พูล ดังนั้นพวกเขาไม่ใช่คนประเภทที่ว่าจะไปเดินโตตัดโตเตเดินไปเดินมาโดยที่ไม่ได้ทำอะไร แต่พวกเขามีความคิดที่ค่อนข้างจะชัดเจน และผ่านการหารือร่วมกันกับทางผู้จัดการทีมก่อนที่จะมีการตกผลึกและไปคว้าตัวนักเตะเหล่านั้นเข้ามา ไปกันต่อเลยกับข่าวต่อไปของวันนี้ผมจะขอพาเพื่อนๆมาดูเรื่องการจัดระเบียบภายในทีมของเราเองกันบ้าง โดยเฉพาะอย่างยิ่งนักเตะจากอะคาเดมี่ของเรา นอกจากมีการเสริมทัพจากภายนอกแล้ว การต่อสัญญาฉบับใหม่ให้กับนักเตะที่เรียกได้ว่ามีพรสวรรค์สูงก็เป็นอีกหนึ่งจุดที่ทีมของเราให้ความสำคัญไม่แพ้กัน ล่าสุดตามการรายงานข่าวจากทาง This is Anfield สื่อที่เจาะข่าวของทีมเราโดยเฉพาะก็มีการชี้ชัดลงมาเลยว่า ในตอนนี้ทีมผู้บริหารของทางลิเวอร์พูลสามารถจะบรรลุข้อตกลงกับทางเวลตี้ลักกี้ปักหลังดาวรุ่งอนาคตไกลของเราได้แล้ว โดยจะมีการต่อสัญญาฉบับใหม่ให้กับเขาไปอีก สาม ปี ซึ่งจะผูกมัดดาวเตะวัย สิบเก้า ปีรายนี้ให้อยู่ค้าแข่งกับทีมของเรายาวไปจนกระทั่งถึงช่วงซัมเมอร์ของปี สองพันยี่สิบแปด ทั้งนี้การประกาศในการต่อสัญญาฉบับใหม่ของนักเตะจะตามมาหลังจากเสร็จสิ้นกระบวนการในด้านเอกสารแล้ว ซึ่งเขาก็จะมีบทบาทสำคัญให้กับทีมชุดอายุไม่เกิน ยี่สิบเอ็ด ปีของเราต่อไปในการแข่งขันฤดูกาล สองพันยี่สิบห้า ถึง สองพันยี่สิบหก นี้ อันที่จริงแล้วในการแข่งขันฤดูกาลที่ผ่านมา เราก็เห็นตัวของทางรักกี้ถูกดึงตัวขึ้นมาฝึกซ้อมร่วมกับทีมชุดใหญ่ของทางอาร์เนอร์สล็อตในหลายๆโอกาสด้วยเช่นเดียวกัน สำหรับประวัติคร่าวๆของนักเตะรายนี้เขาเกิดที่ประเทศสเปน ก่อนที่เจ้าตัวจะได้ย้ายมาอยู่กับอะคาเดมี่ของทางลิเวอร์พูลตั้งแต่ทีมชุดอายุไม่เกิน สิบสาม ปี ก่อนที่จะไต่เต้าขึ้นมาตามลำดับ จนกระทั่งได้เซ็นสัญญาอาชีพฉบับแรกกับทีมของเราเมื่อปี สองพันยี่สิบสาม ในการแข่งขันฤดูกาลที่แล้ว ตัวของทางรักกี้ก็มีโอกาสลงสนามให้กับทีมชุดอายุไม่เกิน ยี่สิบเอ็ด ปีของเรารวมไปทั้งสิ้น สิบเจ็ด นัดด้วยกัน และเขาก็ยังผ่านประสบการณ์การลงเล่นในศึกยูฟ่ายูธลีกร่วมกับทีมชุดอายุไม่เกิน สิบเก้า ปีของเรา ที่เขาจับคู่กับทางอามาร่านาโดอีกหนึ่งปะกลังดาวรุ่งอนาคตไกลนั่นเอง ตลอดช่วงปรีซีซั่นที่ผ่านมานั้นเขายังลงเล่นอยู่ในทีมอะคาเดมี่ของเรา และเจ้าตัวก็กำลังต่อสู้กับปัญหาอาการบาดเจ็บ ที่ซึ่งเขาพยายามเรียกความฟิตกลับมาและหวังจะลงเล่นอย่างต่อเนื่องในการแข่งขันฤดูกาลใหม่นี้ ดังนั้นตัวของทางลักกี้ก็เป็นอีกหนึ่งนักเตะที่น่าจับตามองว่ามีโอกาสที่จะกรุยทางสู่ทีมชุดใหญ่ของเราต่อไปได้ในอนาคตข้างหน้า เรามาลุยกันต่อเลยกับข่าวต่อไปของวันนี้ผมอยากจะขอพาเพื่อนๆกลับมาดูเรื่องราวเกี่ยวกับอนาคตของอีกหนึ่งนักเตะคนสำคัญแต่เป็นในส่วนของแนวรุกของเรากันบ้าง นั่นก็คือในรายของทางหลุยส์ ดิอาซปีกทีมชาติโคลัมเบียของเรานั่นเองหลังจากเขากำลังได้รับความสนใจอย่างจริงจังจากทางเสือใต้บาเยิร์นมิวนิกโดยเฉพาะอย่างยิ่งอีกหนึ่งสโมสรที่ก่อนหน้านี้มีความพยายามในการจะเซ็นสัญญากับเขาอย่างทางเจ้าบุญทุ่มบาร์เซโลนาก็ดูเหมือนว่าจะเบนเป้าหมายไปหาตัวของทางมาคัสแรดฟอร์ดศูนย์หน้าจากทางปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่ซึ่งพวกเขาก็ใกล้จะปิดดีลการยืมตัวนักเตะมาจากถิ่นโอลด์แทรฟฟอร์ดได้แล้ว นั่นจึงทำให้โอกาสของทางบาเยิร์นค่อนข้างที่จะเปิดกว้างและล่าสุดทางฟาบริซิโอ โรมาโนนักข่าวระดับ tier หนึ่งที่มีความน่าเชื่อถือสูงที่สุดก็มีการออกมายืนยันเลยว่าในตอนนี้ทางบาเยิร์นกำลังจะกลับมาพร้อมข้อเสนอใหม่หลังจากวางตัวทางดิอาซเป็นเป้าหมายหลักแต่พวกเขาก็มีเป้าหมายรองออกมาด้วยได้แก่ในรายของทางมาลิกโฟฟาน่าปีกตัวเก่งจากทางสโมสรโอลิมปิกลียงที่ซึ่งเขาก็เป็นอีกหนึ่งนักเตะที่ทางลิเวอร์พูลของเราให้ความสนใจด้วยเหมือนกันแต่ทางบาเยิร์นก็พร้อมที่จะเบนเป้าหมายไปทางนั้นหากดีลกับทางดีอาซไม่ลงตัว บาเยิร์นเตรียมยื่นข้อเสนอครั้งใหม่สำหรับทางหลุยส์ ดิอาซเพื่อหวังที่จะหาข้อตกลงกับทางสโมสรฟุตบอลลิเวอร์พูลให้ได้เขาเป็นเป้าหมายระดับท็อปของพวกเขานะลูมาโน่โพสต์ยืนยันผ่านหน้า X ส่วนตัวของเขาเอง อัปเดตข่าวเจาะพิเศษมาริกโฟฟาน่าเองก็ได้ถูกใส่ชื่อเอาไว้ใน shortlist ของทางบาเยิร์นด้วยหากพวกเขาประสบความล้มเหลวในการที่ลิเวอร์พูลไม่ยอมขายตัวของทางดีอาซออกมา บาเยิร์นเองก็มีการทำการติดต่อเพื่อสอบถามเกี่ยวกับตัวของทางโฟฟาน่าถึงเงื่อนไขของดีลดังกล่าวข้างต้นไปแล้วด้วยเหมือนกัน หลังจากฟังเรื่องราวความเป็นไปได้ในการย้ายทีมของตัวหลุยส์ ดิอาซออกจากสโมสรของเรากันไปแล้วข่าวต่อไปของวันนี้ก็ยังคงเกาะติดเกี่ยวกับเรื่องนี้ให้ครบถ้วนกระบวนความกันไปเลยแต่เราจะมาดูกันดีกว่าว่าใครกันที่มีโอกาสจะย้ายเข้ามาเป็นตัวตายตัวแทนของเขา ซึ่งหนึ่งในนักเตะที่เรียกได้ว่าตกเป็นข่าวกับทีมของเราหนาหูมากที่สุดในช่วงเวลานี้ก็คงจะหนีไม่พ้นในรายของทางโรดริโก้ซุปเปอร์สตาร์ดังจากทางสโมสรราชันชุดขาวเรอัลมาดริดหลังจากก่อนหน้านี้ก็มีรายงานข่าวออกมาว่าตัวของทางนักเตะเข้าไปขอพูดคุยกับทางผู้บริหารของทางเรอัลมาดริดเพื่อขอย้ายออกจากสโมสรไปโดยมีจุดมุ่งหมายอยู่ที่ทางลิเวอร์พูลของเรา ล่าสุดมันก็มีความคืบหน้าในประเด็นนี้ออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วหลังจากทางอันท่านมิอาน่านักข่าวจากทางเอลรากูเอโรสื่อจากประเทศสเปนก็มีการตีข่าวออกมาเลยว่าหลังจากการพูดคุยกับทางผู้บริหารของเรอัลมาดริดก็ได้ตกผลึกข้อตกลงร่วมกันว่าพวกเขายินดีที่จะให้ตัวของทางโรดริโก้ย้ายทีมออกไปหลังจากเจ้าตัวแจ้งความประสงค์อย่างชัดเจนเลยว่าเขามีความมุ่งมั่นตั้งใจที่จะย้ายไปในเวทีพรีเมียร์ลีก รายงานข่าวดังกล่าวข้างต้นยังระบุต่อไปอีกด้วยว่าในตอนนี้ทางปืนใหญ่อาร์เซนอลที่แรกเริ่มเดิมทีเคยให้ความสนใจในตัวเขาก็ได้ถอนสมอจากตัวของทางโรดริโก้ไปแล้วหลังจากมองว่าตัวของทางนักเตะมีโอกาสที่จะลงเอยกับทางลิเวอร์พูลมากกว่า แต่อีกหนึ่งทีมที่ยังอยู่ในการแข่งขันแย่งชิงลายเซ็นของเขาด้วยก็คือทางสิงโตเนื้อเงินครามเชลซีของกุนซือเอนโซมาเรสกาดังนั้นเราก็ต้องมาติดตามดูกันต่อไปอย่างใกล้ชิดเพราะแม้ว่าตัวของทางนักเตะจะดูเหมือนว่ามีใจให้กับทีมของเราแต่เงื่อนไขของลิเวอร์พูลก็ชัดเจนว่าจะมีการคว้าตัวเขาก็ต่อเมื่อสามารถที่จะปล่อยตัวทางหลุยส์ดิอาซออกไปได้แล้วเท่านั้น หลังจากพูดถึงความเป็นไปได้ในการไล่ล่าตัวทางโรดริโก้จากทีมของเรากันไปแล้วข่าวต่อไปของวันนี้ก็ยังคงเกาะติดเกี่ยวกับเรื่องนี้ให้ครบถ้วนกระบวนความกันไปเลยแต่เราจะขยับมาดูการอัปเดตข่าวจากตัวของทางฟาบริซิโอโรมาโน่กันบ้างดีกว่า เมื่อเขาก็ยืนยันเรื่องดังกล่าวข้างต้นและมีการเจาะลึกในเชิงของรายละเอียดด้วยว่าตัวเลขค่าตัวที่เราจะคาดการได้สำหรับการย้ายทีมของนักเตะจะอยู่ที่เท่าใดกันเพราะทางเรอัลมาดริดเองก็ประกาศชัดเลยว่าต่อให้มีข้อเสนอที่ระดับ แปดสิบ ล้านยูโรเข้ามาพวกเขาก็จะไม่ยอมปล่อยตัวนักเตะออกมาและยังคงยืนกรานต้องการจะได้ค่าตัวของเขาที่ขั้นต่ำ หนึ่งร้อย ล้านยูโรหรือคิดเป็นราว แปดสิบเจ็ด ล้านปอนด์ โรดริโก้และเรอัลมาดริดมีการพูดคุยรอบใหม่กันไปแล้วนะซึ่งตัวของนักเตะเองมีโอกาสสูงมากๆที่เขาจะย้ายทีมออกมาลูมาโน่กล่าวระหว่างที่เขาจัดรายการผ่านทางช่อง YouTube ของเขาเอง ตัวของนักเตะมีความมั่นใจมากยิ่งขึ้นหลังจากได้พูดคุยกับสโมสรและเรอัลมาดริดก็ไม่ปิดประตูสำหรับการย้ายทีมของเขาด้วย หากนักเตะอยากย้ายออกไปเขาเองก็สามารถที่จะทำเช่นนั้นได้ดังนั้นเงื่อนไขมันจะขึ้นอยู่กับตัวเลขของดีล ผมเห็นรายงานข่าวที่มีการระบุตัวเลขที่ แปดสิบ ล้านยูโรแต่จากสิ่งที่ผมได้ยินมาก็คือเรอัลมาดริดต้องการตัวเลขเกินกว่านั้นไปมากพวกเขามองว่ามันจะต้องเริ่มต้นที่การพูดคุย หนึ่งร้อย ล้านยูโรขึ้นไปแต่ค่าตัวดังกล่าวข้างต้นก็มีโอกาสจะลดลงมาได้หลังจากผ่านการเจรจา ดังนั้นทางเรอัลมาดริดค่อนข้างที่จะเปิดประตูสำหรับการย้ายทีมของโรดริโก้นะในตอนนี้มันอาจจะซับซ้อนสักหน่อยแต่มันจะขึ้นอยู่กับการตัดสินใจของเจ้าตัวเอง หากโรดริโก้ยืนยันว่าเขาต้องการที่จะย้ายทีมแน่นอนว่ามันมีหลายสโมสรในพรีเมียร์ลีกที่ให้ความสนใจในตัวเขาและเคสนี้น่าจะมีความกระจ่างชัดขึ้นมาในช่วงไม่กี่วันข้างหน้า ซึ่งนอกจากทางเรอัลมาดริดแล้วมันจะขึ้นอยู่กับการตัดสินใจของทางโรดริโก้ แล้วเพื่อนๆล่ะ คิดเห็นอย่างไรกันบ้าง ร่วมแสดงความคิดเห็นกันไว้ได้ใต้คลิปเลย และเอาไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ